ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าน้องทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ช่องไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับ ก็ หลากหลายสายนะครับ ก็เป็นผ้าชุดกล่องใหญ่นะครับผม ครับราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับผม ครับมาเริ่มที่แรกเลยนะผมนี่ครับ เป็นที่ระลึก หรือว่าเอาไว้บูชาบนหิ้งได้นะผม นี่ครับเป็นชุดพระสมเด็จนะผมเนี่ยสมโภช333 ปีนะครับ วัดตลาดใหม่นะผมเนี่ย ครับชุดดีเมืองอ่างทองนะผม เนี่ยเป็นชุดเนี่ย พี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยอำเภอวิเศษชัยชาญนะผม เนี่ยเป็นกล่องชุดใหญ่อย่างนี้นะผมนี่ครับ พี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นตาปั๊มอย่างนี้นะผม เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย เป็นเนื้อมวลสารสวยๆนะผม เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นตาปั๊มเหมือนกันนะผมเนี่ยหมึกแดงนะผม เนี่ย103สมโภช103 ปีนะผมเนี่ยวัดตลาดใหม่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะผม เนี่ยพ.ศ. 21012543นะผม เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเป็นกล่องชุดอย่างนี้นะผม เนี่ยชุดนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ย เฉลี่ยเป็นองค์ก็ราคาไม่แพงเลยนะผมเนี่ยครับ ดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยชุดของดีเมืองอ่างทองนะผม เนี่ย230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระชุดกล่องนะครับวันนี้นะผมเนี่ยครับเป็น พระผงหลวงพ่อโสธรนะผมเนี่ยวัดโสธร เนี่ยวรารามเลยนะผมเนี่ย เนี่ยรุ่นรับ เนี่ยปีมังกรทองนะผมเนี่ย ปี55นะผมเนี่ย ออกวัดโสธรโดยตรงนะผมเนี่ยครับสวยๆนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นที่ตั้งอย่างนี้นะผม นี่ครับ ไว้ตั้งบูชาบนหิ้งได้นะผม นี่ครับพี่น้าคนไหนใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับผม นี่ครับ เนี่ยเนื้อมวลสารก็น่าจะมีครบสีครบพิมพ์นะผมเนี่ยครับจะขึ้นไขอย่างนี้เลยผม เนี่ยเป็นมวลสารน่าจะเป็นมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะผมที่มานำมาผสมนะผม เนี่ยครับ ไขว่านนะผมเนี่ยด้านหลังก็เป็นยัน5นะผมเนี่ยออกปี55นะผม พี่นะคนไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยขึ้นไขเกือบทุกองค์เลยนะผม เนี่ยเป็นกล่องชุดใหญ่นะผม เนี่ย ชุดนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทเท่ากันนะผมพร้อมส่งนะผมเนี่ยครับสวยนะครับองค์จริงข้างในนะพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม 230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม เนี่ยครบสีประจำวันนะผม ครับ ต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นชุดหลวงปู่ทวดนะผมนี่ครับ ย้อนยุคนะผมออกวัดหนองว่านเหลืองนะผมอันนี้ก็จะเป็นถุงใส่มาอย่างนี้นะผม นี่ครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะผมนี่ครับเป็นชุดหลวงปู่ทวดสวยมากนะผมนี่ครับ เนี่ยเป็นชุดกล่องนะผม เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ยเอาไว้เป็นที่ระลึกหรือว่าไว้เป็นของขวัญนะฝากไว้บูชาบนหิ้งได้นะผม เนี่ยวัดหนองบ้านเหลืองนะผม เนี่ยสวยมากนะผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเป็นเนื้อผงว่านนะครับเนี่ยเป็นเม็ดแร่มวลสารนะผม เนี่ยเพชรหน้าทั่งนะครับแร่มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะผม เนี่ยนำมาผสมนะผมเนี่ยวัดหนองบ้านเหลืองนะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ทุกองค์นะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดนะผม เนี่ยครับ กล่องนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม230 บาทพร้อมส่งครับเนี่ยพระดีพุทธคุณดีนะครับเนี่ยพระชุดนะครับเฉลี่ยต่อองค์ก็ไม่แพงนะผม เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นพระผงมวลสารมงคลนะครับนามนะผมเนี่ยหลวงปู่ทวดนะผม เนี่ยจงมั่งมีสีสุขนะครับรวยเงินสดนะผม เนี่ยออกวัดราชสัทธาธรรมนะผมคลองเก่านะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม เนี่ยครับ สวยๆนะผมพร้อมกล่องเดิมๆนะผม เนี่ยครับ9 องค์นะผมเนี่ยครับ ราคาแบ่งปันไม่แพงนะผมพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเป็นชุดหลวงปู่ทวดนะผมเนี่ยครับสวยๆนะผม เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับวัดช้างให้ปัตตานีนะครับปี 40นะผม เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นชื่อแต่ละหลวงพ่อแต่ละวัดนะผม เนี่ย รวมกันอยู่ในกล่องเดียวนะผมเนี่ยครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับมากมายนะผมเข้าไปอ่านประวัตินู้นนะผม เนี่ย พระผงมวลสารมงคลนามนะผม นี่ก็แบ่งปันที่ เท่านะผม230 บาทพร้อมส่งครับพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับชุดพระกล่องเถราจารย์นามมงคลเหมือนกันนะผม นี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะผมเงินทอง มั่งมีคงเจริญ สุขสดชื่นนะผมนี่ครับ เป็นชุดกล่องนะผมนี่ครับ สวยๆเลยนะผมพระผงนะครับ เนี่ยพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ นี่ครับอันนี้จะแกะเป็นหลวงปู่ทวดให้ดูนะผม เนี่ยขึ้นไขมวลสารสวยมากนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจะมีเป็นชื่อแต่ละวัดนะผม เนี่ยอันนี้รุ่นครบรอบ50 ปีในหลวงด้วยนะผมเนี่ยผสมผงจิตรลดานะผม เนี่ยรุ่นกาญจนาภิเษกนะครับ เนี่ยสร้างอุโบสถนะผมเนี่ยน่าจะออกประมาณปี39นะผม เนี่ยครบรอบ50 ปีในหลวงนะผม เนี่ยครับ ชุดนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม230 บาทพร้อมส่งครับ พี่นานะคนไหนใจสายใครก็ไลน์ขึ้นรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผมเนี่ย ครับด้านหน้าก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์ขึ้นรูปมาสอบถามได้นะผม แบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผม เช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับผม